นี่ขนาดว่าตั๋วลดราคาสุดๆที่ท่องเที่ยวก็กระหน่ำโปรโมชั่นมาตรการป้องกันก็เข้มข้นคนก็ยังเที่ยวน้อยอยู่ดี ฉะนั้น คลิปนี้เราจะใช้ทุกกระบวนท่าเชื้อเชิญให้คุณออกมาเที่ยวให้ได้ท่าที่หนึ่ง ท่าจะดี ถ้าคุณได้มากราบขอพรเสริมดวงชะตาขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปได้เร็วๆเราจะได้ตั้งหลักกันได้สักที สาธุ ท่าที่สอง ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก แต่ถ้าเขาไม่รักเนี่ย มาทิ้งรักลงทะเลดีกว่า แล้วฟังดีๆจะได้ยินทะเลให้กำลังใจว่าโซ โซ ท่าที่สาม ท่า ท่าอีหยังวะ ท่าอะไรก็ได้อะ ถ่ายออกมาสวยหมดอะ ก็ดูวิวดิโอ้โห และท่าสุดท้าย ถ้าเราทุกคนช่วยกันเที่ยว นอกจากคุณจะได้เห็นวิวสวยๆแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นยิ้มสวยๆของพี่ๆน้องๆทั่วทุกภาคที่เขาได้บริการพวกคุณอีกครั้ง และสุดท้ายพวกเขาอยากจะบอกว่า
อยู่นี่ปลอดภัย คนบ่นัด
บินกับ AirAsia สายการบินที่ตรงเวลามั่นใจด้วยมาตรฐาน เอส เอช เอ มีเส้นทางบินครอบคลุมทั่วไทยมั่นใจไทยเที่ยวได้กับ AirAsia